ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບນ້ອງໜູນາສາວລາວເດີ. ວັນນີ້ກໍມາຮັບຊົມເຊັ່ນເຄີຍ ເພາະວ່າວັນນີ້ພີ່ເຂົາຈະເອົາຜຶ້ງ ແລະ ໜູນາຈະດູວ່າພີ່ເຂົາເອົາເປັນໄໝ. มันอยู่ในนู้น ต้นขนุนนู่น ອີຫຍັງ? พี่เขาสู้ชีวิตจริง อันนี้ก็พวกรอ พี่ไม่มีก็ไม่ต้องเอา มาช่วย มาช่วย ເອົາເຊືອກບໍ່ເອື້ອຍ? ເກັ່ງໝໍປ່າຕິເຈົ້າ. ເອີ ກໍກຳລັງໃຈຢູ່ແລ້ວ ເນີ້ຍ ກຳລັງໃຈມານີ້. อันนี้คือการเขาจูด ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันยัง
ใส่แล้ว ต้องไปจูดใกล้ๆ แล้วมันถึงจะบอกหมด
พี่เอาบันไดไหม
วินต้องขึ้นแล้ว
วินต้องขึ้นแล้ว บรรยากาศ
อุ้ย เอามีดมาดู ปาดได้อีกสองแฉกดู ผู้ชมที่ดี
ทำไมอะ เงียบแล้ว
ไม่ แกเอานี่เลย อันนี้ต่อไม่ได้ ที่ตาบวมกว่าปกติอะ
พี่ไทย
วันนั้นแกแค่บวมนิดๆ ถ้ารอบเนี้ย
พี่ไทยด่าเลยเนี่ย มึงเอาอะไรไหม
เอามาแกก็กินเหมือนเดิม
ฮะ
ไปช่วยพี่เขาดิ
น้ำมัน น้ำมัน
อ๋อ ไปเอาให้พี่เขาหน่อย เอาน้ำมันให้พี่เขาหน่อย
ใครเห็นน้ำมันนะ
เอาน้ำมันให้พี่เขาหน่อย
ได้แล้ว
ไปแล้ว
เออ ไปช่วยแกก็พอ
ไปกำลังใจเฉยๆ
เดี๋ยวมันออกหมดให้ที่เนี่ย ถ้ามันออกหมดให้น้องพี่ตีไปปาดลงมา
ใช่ๆ ให้วินขึ้นนะ คันมันไปหมดให้วินขึ้นเอานะ ไปหมดแล้ว
เอาได้ไหม
เอาได้
ทางนู้นน่ะ ทางนู้นได้
มีลองดูนะเนี่ย
ลองไหม <laughs> ทางนู้นได้ มันเอานี่มาดู <laughs>
สู้ชีวิตจัง เมื่อกี้เนี่ยวิ่งไป ฮะ ดับไฟ พี่พอแล้ว มันมีไฟตรงโน้นน่ะ มันมีสายไฟ พี่ มันมีสายไฟ เอาน้ำ เอาน้ำ เร็วๆ เอาน้ำ ไฟไหม้ เอาน้ำฉีด เร็วๆ ช่วยด้วย โอ้ ไปแล้ว สู้ๆ นะ เป็นกำลังใจให้
พี่โอโปร
ตอนนี้ก็มืด โอ้โห ปาวินไป
เอามา
เอามา โนโน
เร็ว
เราก็ไปแหละ เบิ่งนะพี่น้อง
โอ้ รอบนี้
โอ๊ะ ไฟไหม้แหละ ตอนนี้ก็มีไฟไหม้แล้ว ฉีดไปไกลๆ เลย ไปเลย ไปเลย เร็วๆ เร็วๆ ใช่ไฟไหม ได้ยังพี่
อยู่นะ
ฮะ อ๋อ ได้แล้วเหรอ
ไป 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 ไป
โอ้ ไป โอ้ โอ้ วินมาทำอะไร พอแล้ว
ไล่ให้มันไล่ถอย
พอ อุ้ย เนี่ย ตก พี่ หนูตกใจ พี่โอ
บ่ไหมบ่ ไฟตกใส่หัวได้พัน
โอ้ย ค่อยเงียบแตกเลยตอนนี้
ฉีดว่าขึ้น นี่เด้
นี่ โอ้ แม่เอ้ย มันอยู่ในอะไร อยู่นู่น นู่น นู่น โอ้ โอ้ โอ้
ตาย ตาย
ตายแล้ว มันออกหมดเลยนะพี่ เอาน้ำฉีดก็ได้ มันต่อยพี่ไหม
มันก็ต่อยปะ
พอแล้วพี่ มันไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา เฮ้ย เมื่อยเด้
แม่มึงไปตกใส่หัวนะ
ไม่พี่ เหมือนแบบ ວິນ ຂຶ້ນເອົາດິ เสร็จแล้ว ขึ้นเอา
ຕາຕາແມ່ແມ່ມຶງແຕ່ນັ້ນ.
ฮะ
ไม่ มันบินผ่านหัวหนู
อ๋อ ขึ้นเอาได้
ไปแล้ว โอ้ย ดอก
ไปเถอะ โอ้โห โอ้ my god.
My god.
เอาน้ำ มีการเอาผึ้งเอาน้ำฉีดใช่
น้ำมันถึงอยู่ไหมเนี่ย
ไปหมดยัง
นี่หมู มองทางต้นกล้วยน่ะ โตมันอยู่หั่น ไปสู้พระเอาน้ำฉีดแม่งเลย
เออ
มันเปียกน้ำบินไม่ได้นะ
ตุงติดอะมึงเดียวแล้วนะ
หาอะไรมาคลุมหัวผึ้งเลย ฉีดออกให้
ไปหมดแล้ว วินทำหักเลย เตาแก๊สไม่ได้อะ
อันไหน
นู่น ไปดูดิ
จริงจังวะ
เออ
แม่กูด่าแน่เลย
เย็ดแม่ง ทำไงอะ หักไหม
หักสิพี่
เอ้า
หัวมันก็ไม่มีด้วย มีอีกไหม
ตอนนี้ก็พี่เขากำลังขึ้นเอาผึ้งนะทุกคน คนหนึ่งก็ฉีดน้ำ สู้ชีวิตจัง เมื่อกี้นี่ไฟไหม้ก็เลยแบบมีการหลบ เปิดน้ำ พอ โอ้ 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 โอ้ย <coughs> ชูๆ นะพี่ <laughs> รักนะ <coughs> ອີຫຍັງວິນ? นู่นให้พี่เขา ทำไมเอาอันเหล็กอ่ะ นู่น นู่น ไม่ใช่ เอาอันใหญ่ไม่ได้เหรอ พอแล้ว พอแล้ว เก่งเนาะ พี่โอเก่ง ไม่กลัวเลยว่ะ
พี่โอโปร
โปร
มีไปไกลกันเลย
มันมีไกลน่ะ
ไปเนี่ยนะ งามแล้วเราไปคุยเนาะ มึงเดี๋ยวลากี่สุด จีเดน่าเวกนั่น จีเดน่าอาหารเนาะ
จับแน่นๆ นะ มันมืด เปิดไฟยัง
อยู่ทางไปเล่นเนาะ
อ๋อ สุดแล้ว
ไม่มีไฟเหรอตรงโน้นน่ะ
ตรงนู้นไม่มี
โอ้ วินไปขึ้นให้หน่อย
ทางมันดิ
ตา
ไม่ มันไปแล้ว
มันไปแล้วอะ
ไปแล้ว
เอาไปนู่นแต่
เอาอะ
ไม่ ไปรับของกับพี่เขาเฉยๆ
นี่ทูบอกแต่ครัวละ
ฮะ มีตะขอใช่ปะ โอเค โอเค มีตะขอ มีตะขออยู่ตรงนู้น
อันนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ตรงนู้น อย่าปาก อย่าปาก นี่ นี่ โอเค อ่ะ กะละมังมา กะละมัง กะละมัง มานี่ ไป ไป ถือ เออ
วินแต่ลุยๆ นั่นแหละ
วินไป วินไปให้พี่เขา ไป วิน ไป วิน พี่เขาเรียกอยู่อะ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วทุกคน ไปจับให้พี่เขาหน่อยวิน เร็วๆ มาจับให้ เร็วๆ เออ
เฮ้ย มันเร็วนั้นเนี่ย
มันไม่นี่ มันไปแล้ว อ่ะ จับโทรศัพท์ให้น้องหน่อย วาง
อ๋อ บลักหลังเลยนะ
ไม่ ขึ้นเอาไม่ได้เหรอ
ไอ้ที่เอาตอนนั้นมันต้องตั้งคนละ
โอ้ โอ้
โอ้ โอเค ไปเอางาน
ไปเอาเร็วๆ ไปเอา ไปเอาวิน
ตามตา อ่ะ มึงเดี๋ยวร้อน
โอ้ย
ไปเอาเร็วๆ
ไปเอาน้อง ไปเอามา นี่ไปเอามา ฮะ หัวน้ำมัน ไปไป นี่มานี่ มันจุดบ่ได้ ตอนนี้ก็มีแล้ว แต่พี่เขาขาก็
ไม่ พี่นา พี่นา ประเด็นมันเห็นพี่
ประเด็นคือพี่ตอนพี่ขึ้นเนี่ยมันไม่ต่อยใช่ปะ
โอ้
ตอนพี่ลงอะพี่ก็เขย่าเอาเขย่าเอา
พี่ไปเอานี่ไง
เอาหัวน้ำหวานมันตกลงมาแตกเลยนะพี่ แตกแบบน้ำหวานมันกระจาย
อันไหนหัวน้ำหวานนะอันนี้เหรอ
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ล่าง
อ๋อ
มันไม่ได้กินแล้วล่ะ น้ำมันเยอะขนาดนี้
เออเออ
ไม่กิน ต้องเทน้ำมันออกก่อน
อันนี้เขาต้องให้ต้มใช่ปะ ต้มไหม
ไม่
ต้มอะไร
ไม่ เห็นผู้ใหญ่เขาต้มก่อนไงพี่
บ้า
เขาต้มเอาน้ำหวาน
อ๋อ
ไม่ ประเด็นคือมันมัวแต่ถ่ายคลิปอะ
เออ ไม่ มันไปช่วยใส่ไอ้กะละมัง พี่ก็คิดว่ามันไปใส่ตรงแล้ว ตึกตึกตึก
ตรงแค่บางอันพี่ รังใหญ่นะ
อ่ะ วางไว้ ไม่ พี่วางได้เหรอ หรือว่า
นี่ หน้าบ้าน
วางข้างนอกจ้ะพี่
วางหน้าบ้าน
อ่ะ
ใส่ เอาในที่
เดี๋ยวนะ ขีบมา กูสิมีดปาด
โอเค โอเค ใจเย็นๆนะพี่ ไม่ต้องรีบ หายยัง
บวมแล้วจ้ะ เติงแล้วจ้ะ
นะ กี่จุด
อันนี้สอง อันนี้สอง เห็นไหม ดำเลย แล้วฝ่าเท้าด้วย ฝ่าเท้าน่าจะสอง มา
มันไม่ไล่เหรอ
เอาถุงมา ถุงเนี้ย ถุงมาเยอะ มื้อเราไม่มากิน
ตอนนี้ก็มีแล้วค่ะทุกคน โอ้ เก่งจังเลยพี่เขาแบบชูชีวิตมาก โอ้โห พี่นี่ค่ะพี่อะ พี่มันตกแล้ว เหยียบเลย อันนี้กินได้ไหม
กินได้
อันนี้ผึ้ง โอ้ มันแก่เลยเนาะ
ไม่ ไม่แก่
โอ้โห ขายได้แพงเลยนะพี่ พี่มันเยอะมากอ่ะ ข้างล่างอ่ะ
ก็แช่ตู้เย็นให้มันตายสิเธอ
อ๋อ
เอาเข้าตู้เย็นเลยจ้า โอ้ หัวน้ำหวาน เสียดายมาก
อันนี้หัวน้ำหวานใช่ปะ <coughs> อ๋อ มีแค่นี้เหรอ
มันตก
ตรงโน้นมีอีกไหม
ไม่ มันตกแล้วนี่ นี่แหละ ได้แค่นี้ละหัวน้ำหวาน เอาให้ยายไทย โอ้ย เอาตลับมาเว้ย บ่ สิใส่หัวน้ำหวานให้อาไหม
มา ลองกินเนี่ย เอานิดเดียว บิ บิให้ดู
ผึ้งใหญ่หอมกว่าผึ้งเล็ก หอมมาก
อันนี้ใช่ไหม
เออ ระวังมือ
เออ
อยากกิน
อ๋อ พี่โอแม่กูเนาะ ใหญ่
อ่ะ
ว้าว กินยังกรอบๆเลยค่ะ
ก็บอกว่าเอากะละมังมาตวง
ก็นี่วินเอาแล้ว คิดว่าแบบ
ฉันสิเอานี่ให้ยายไทย มันหัวใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ มีแต่ดินพี่ มันกินไม่ได้หรอก
ก็ดูดแค่น้ำไง ดูดแล้วออกมา เออ เอามา เนี่ย ได้ส่ำนี้ละหัวน้ำหวานเนี่ย หัวโทพี่ไหม พี่ไหม
ไม่ ถ้าไปใส่ตั้งแต่แรกอะ
มา ในถุง เอา อันนี้เอาไป
ว้าว
ขอโทษ ถึงเหรอ ขอโทษ นี่ก็หัวน้ำหวาน ได้ไหม
กินโลด กินโลด ปอชื่นใจ
ไม่ทิ้ง
อืม
มัด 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 เราใส่ตู้เย็น เนี่ยทิ้ง เนี่ยทิ้ง
ศูนย์
อันนี้ทิ้งหมดเลยใช่ปะ
อันนี้ได้
อันนี้ปิด ปิด ปิด
ปิดให้ยายไทย โอ้ย หัวน้ำหวาน หัวทั่วพี่นะ
ใหญ่ปะ
ใหญ่มากพี่ มันตกลงมาโดนหนูด้วยนะ
เหรอ
โอ้
มันก็แตกมาตัว พ่ออ่อนก็ระวังไปต้องเอา ไอ้อุ้ยมันฉีดน้ำเข้าไปต้นขนุนมันขึ้นบ่ได้ ที่แล้ววันนี้ขึ้นไป
อุตส่าห์ฉีดไล่ให้
ยายว่าสิขึ้นไปตัดดีๆ ตัดเอาหัวน้ำหวานนั่นล่ะ อุ้ยมันฉีดน้ำใส่หลายบัดนี้ มันขึ้นบ่ได้ อยู่แก้มกูมีเว้ย
พอไปขายในจักโลพี่
เนาะ อยู่แก้มกู
ฝากเฮ็ด ฝากเฮ็ด ฝากขึ้นเราไป
เนี่ย ไป อยู่แก้ม
อันนั้นก็หัวน้ำหวานเนี่ยแม่นเนาะ
บ่แม่น นี่ บ่แม่น บ่แม่น
อันนี้มี
ไม่ใช่
นี่
ไหน
นี่
ไม่ใช่
โอ้โห มัน
ฮังมัน ฮังโตสุดท้ายมัน เออ บ่แม่น
ไม่ใช่ลูกมันน่ะ ลูกมันน่ะ
เอามันแช่แข็งก่อนแล้วมันก็
เอาไป
ไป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 
ไปแช่แข็ง เอาแล้วเข้าในตู้เย็นให้อ่ะ
ไปไป
พี่ถือมาด้วยนะ
แม่ปืนน่ะ อ่ะ
ปืนไหน
พังแล้ว ทิ้งเลย
ทิ้งเลยเหรอ อ้าว พรุ่งนี้เขาจะใช้อ่ะ
เออ พรุ่งนี้เขาจะใช้อะไร เอาทิ้ง
ไม่ เมื่อกี้นี้ เดี๋ยว โอเคค่ะทุกคน คลิปก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ด้วยนะ